โครงการขับเคลื่อนนโยบาย หมอไม่ล้า ประชาชนไม่รอ เชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยี เขตสุขภาพที่ สาม จังหวัดอุทัยธานี วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสุยาโนไทย ชั้น เก้า อาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร โรงพยาบาลอุทัยธานี ดรนายแพทย์อดิศร วัฒนศักดิ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สาม เป็นประธานในการเปิดโครงการขับเคลื่อนนโยบาย หมอไม่ล้า ประชาชนไม่รอ เชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยี เขตสุขภาพที่ สาม จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายสมบัติไตรศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี กล่าวต้อนรับ และว่าที่ร้อยตรีดนัย พิทักษ์อนนบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี เป็นผู้กล่าวรายงาน ในการนี้ นายอิทธิพงษ์ตันมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายแพทย์สุริยะ คูหรัตน์ สาธารณสุขนิเทศ เขตสุขภาพที่ สาม นายวิทยานินทมร อัยการจังหวัดอุทัยธานี ดรแพทย์หญิงบุษบันเชื้ออิน นายแพทย์ทรงวุฒิ ด้านเวชกรรมป้องกัน กรมควบคุมโรค แพทย์หญิงชนินยา พัฒนศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุทัยธานี หัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด การดำเนินโครงการหมอไม่ล้า ประชาชนไม่รอ เชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยี เพื่อยกระดับระบบบริการสุขภาพของประชาชนในเขตสุขภาพที่ สาม ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการบริหารจัดการระบบบริการ โดยเฉพาะระบบนัดหมายออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน หมอพร้อม เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ และลดความแออัด โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ การลดระยะเวลารอคอยของผู้รับบริการอย่างน้อยร้อยละ ห้าสิบ และเปิดใช้งานระบบนัดหมายออนไลน์ ครอบคลุมอย่างน้อย สี่ คลินิกบริการ ภายในเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การถ่ายทอดนโยบาย การเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยีในสถานบริการ และการเสริมพลังเครือข่ายอสม เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงบริการผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล ในระดับชุมชน